นี่
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ช่างบอม จากร้าน สามพี่น้องกันบ่บอม
ครับมาบอกเลขผม
อ่า ช่างบอมสามพี่น้องเพิ่นมาบอกเลข เวลานี้ก็ เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง มันขี่รถมาเล่นน้ำเอ็ด เดี๋ยวผู้เดียว ไข่พี่น้องไข่ทั้งวันนี่ ยาก็บ่ บ่ได้กินเนาะเขาบ่ได้กิน เขาบ่มีข้าวกิน กินข้าวบ่เป็นเวลาเวลาเขาก็กินยาบ่ได้ แต่กินไปก็เป็นกรดไหลย้อน กินยา เพราะว่าเขาเป็นกรดไหลย้อนน้ำ
บ่ต้องซีเรียสแล้ว
แต่จะไม่กินข้าวเช้าตอนที่ห้าโมงไม่กินยาเนี่ย มันก็แล้วโลดแล้วพี่น้อง
บ่ต้องซีเรียส
ยามมื้อแลงก็ เดี๋ยวถ้าข้าวแห้งแล้วพี่น้องวางก็รออยู่นี่ กับนึกกินอยู่ในหม้อช่างบอมเปิดเบิ่ง มีหนอนอยู่ห้าตัว ตัวบักใหญ่
อย่าไปบอกสั่นอย่าไปบอกสั่น
อืม
เราก็ด่าละ
อืม
เพิ่นก็ยากเวียกเนาะซุมพี่ซุมน้องเพิ่นบ่ทันได้มา
นั่นเด้มันจะออกอยู่เสียเจ็ดหนึ่ง
บ่แม่น
เลขอีหยังมาออกเบิดตัวโตบอกย่ำไรก็ได้ ศูนย์เจ็ดก็ออกแล้ว สี่สี่ก็ออกออกแล้วเบิด
เออเดี๋ยวก็ออกกันละ
ช่างบอมได้เลขตัวใดดีมากกว่ามันเขาบอก
อ๋อผมฝันได้เจ็ดสาม
งวดเนี่ย
ครับ
โอ้ฟันเมื่อคืนนี่เตะ
ฝันจะสองสามมื้อแล้วล่ะ
โอ้ ช่างบอมผู้เวียงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นร้านช่าง ตัดผม พี่น้องไปอุดหนุนเพิ่นไว้ละสามพี่น้อง ร้านแอร์พี่น้องเป็นกันเอง
ฝันได้เจ็ดสาม
เพิ่นก็ตัดผมให้ผมฟรีตลอดพี่น้อง แต่น้อง
ซอยกันไปเนาะ
น้องนุ่งคนป่วย เพิ่นเหลือตูนซาด บอกเงินน้ำจากเสีย จนว่าอยากไปตัดน้ำบางมือ ไปตัดร้านจ่ายเงินบางมือ เอออย่าอาย ว่านนี่ก็มาตัดในอยู่บ้านพี่น้อง ก็มาติดหัวหัวบอลได้
ครับ
ยางมารถ
โอ้ก็ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนำแหน่
อ่า อ่า เอาพี่น้อง เพิ่นเอา เพิ่นมาติดให้ เพิ่นว่าหลวงพ่อเจ้า อยู่หัวมาติดไว้ เราสมรักษาท่าน นี่ตัวเตี้ยใหม่นี่
นะ
บอมเอาเสื้อใหม่นี่
เด้
นี่เออ เออ
รักสมรักษาตัวผมก็รำลึกถึงเพิ่นตลอดเด้อล่ะ
อืม
งานการก็บ่ขาด
งานการก็ว่าขาดบ่
ครับ
อืม อืม นั่นตัว
เออ
เจ้าเป็นดินอยู่ทั้งหัวก็เป็นทั้งบุญทั้งคุณ สาธุให้เจ้าขา
ขอพรเอาตัว
ให้ผู้ขาหายซะเด้อ อืม บอกว่าเป็นดอกคำศัพท์ก็ได้ เรียนต่ำ อืม สร้างบ่ม
รำลึกถึงเพราะว่าเพิ่น อยู่ใต้ร่มพระบารมีเพิ่นเฮาก็สิช่วงสิเซา
อ่า เศร้าตัว
อืม
เศร้าจังเลย
ครับ
บ่เศร้าก็จะตายแล้ว เห็นบ่ช่างบ่มว่า
รำลึกถึงพ่อกับแม่เฮาตัวนี้ พ่อหลวงแม่หลวงเฮา
ลงไม่ลง
เฮาอยู่ใต้ร่มพระบารมีเพิ่นเนาะ
อืม ช่างบอมเพิ่นมา เล่นน้ำตอนแรงมาจะผู้เวียงมันบ่เนี่ย
ผมไม่ไปเฮ็ดงานผมมีหลายมื้อนี้
เออ
ตัดผมบ่ได้เซาเสีย
ไปเช้าเลย ลูกค้าหลาย
ครับ
โอ้ลูกค้าหลายพี่น้อง เดี๋ยวเราเพิ่นระลึกถึงพระเจ้าอยู่หัว นะครับ เพิ่น อ่า
ปกปักรักษาเฮาพ่อกับแม่เฮา
ปกปักรักษาเฮา ผู้คุ้มครองเฮา นี่แหละคุณพระคุณเจ้า
เดี๋ยวเจ้าก็สิส่วงสิเซาอ้าย
อ่า โอ้ยเศร้าเนี่ยเมื่อยไหลเก็บดากดากดากกระสอดเบิดแล้วเด้อ
เอออยู่ไปค่อยอยู่ไปบ่มีหยังดอกธรรมชาติ
ดากกระบาดเบิด ดากกระบาดเบิด เก็บได้ห้องไว้ก็บ่อยู่ บ่เศร้า อันหนึ่งไอว่าซั่น ไอแห้งอะไรเข้ามาในบ้าน มีบ่ปิดประตูเลยแต่ว่าปิดเองเมื่อย
เออเดี๋ยวผมไปกินให้
เออทั้งนอก ปิดออกปิดไอ้น้ำเนี่ยกินข้าวไป กินข้าวน้ำไอบ่
กินมาแล้ว
กินกับว่าคำเอาข้าวแห้ง เนี่ยข้าวแห้งกินเนาะ
เจ้าหุงข้าวบ่เดี๋ยวผมหุงให้
บ่บ่ต้อง
มีข้าวเจ้าบ่
บ่ต้องหุงหรอก
ไอ้ไอ้ที่มันเป็นกรดไหลย้อนไอ้ไอ้นี่ก็อย่ากินเด้อพวกมะขามพวกเปรี้ยวๆนี่มันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันทางในมันอันนั้น
ไว้ เออ นี่เด้อ เพิ่นก็บ่เอิ้นเพิ่นกินละมัน
ครับ พวกของส้มนี่ เพราะว่าไอ้มะขามนี่มันก็แพ้ไต
คำ
เออมันแพ้ไตเพราะว่าไตเราทำงานบ่สะดวก
อืม
มันเป็น พวกน้ำอัดลมพวกหยังก็อย่ากิน
บ่กินหรอก
ครับเพราะว่าเราเป็นผู้ป่วย
จักสิกินอีหยัง มีน้องสิกินนั่งจังซี่ล่ะ
อ๋อ
ยอมเกิดอะไรก็นั่งจังซี่เด้
ลูกเพิ่นหลุดว่ะ
ฮะ
บ่เป็นหยังเอาข้างไว้เอาข้างไว้เทิงหัวบอล
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเราเฮาไว้จังหัวบอลเฮาก็ ดีคือกัน
ครับ
ดีเบิ่นนั่นล่ะ
เอาข้างไว้
โอ้ฝันวังสองสามมื้อว่าสามเจ็ดว่าติ
ครับ
อือสามเจ็ด เนี่ยพี่น้องสร้างบอม สร้างบอมร้านตัดผมตามพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อยู่
แต่แต่มันก็ตรงกับเลขไอ้อยู่เดะล่ะ
ตรงอยู่
ครับ
มันออกเบิดแล้ว เลขที่ไอ้บอกไป มันจะออกเลขพวกนี้แล้ว เห็นปะ
เอาธรรมดาละเลขก็มีหลายตัวแล้วก็ออกได้ซุตัวแล้วเนาะ
มันแปลกอยู่
ครับ
เลขที่ไอ้บอกมันออกตะลาวเบิด
ครับ
มันสิ อันหวานนี่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
วันนี้มันยังเลขวงในด้วยเลย
เลขวงในมีแต่มีเจ็ดกับหนึ่ง
สามเจ็ดสามแปด สามหนึ่งกับสามสี่แล้ว
ครับ
มันยังเท่านี้เหรอ วงใน
ครับ
โอ้ยเมื่อยอะไรบ่ไหม มาแรง อันเจ็บบ่ยิ้ม แล้วคืนก็นั่งจนสอดแจ้งสิเลย
เอาไอ้เอาเอาไว้ถึงหัวบอลก็ได้
เออเดี๋ยวไว้ก่อนถ่ายเก็บอยู่
ครับ
ถ่ายเก็บก่อน
จั่งใดก็ดูแลเจ้าของเอา มีหยังก็อย่าใจร้ายถ้าใจร้ายมันเมื่อยกล้ามเนื้อภายในเราบ่ต้องการความใจร้าย เฮ็ดให้มันผ่อนคลาย
ง่ายมัน
ใจร้ายเมื่อยตึมแล้วบ่บ่ต้องเฮ็ดหยังใจร้ายก็เมื่อยเลยเหรอ
ถ้าเลียใจแล้ว ตัวบ่รู้นำเฮาตัวบ่เข้าใจอ้ายดอก
บ่ผมเข้าใจอยู่คนป่วยมันน้อยใจอยู่แล้วแต่ว่าเราบ่ต้องเข้าไป
เฮาน้อยใจจังเลย ทุกอย่างเฮาเอาไว้นำเขา
เวลาเวลาเวลา
แล้วบ่
เวลาเราสิไปเราไปผู้เดียวเด้อ้ายคนอื่นบ่ได้มาเกี่ยวกับเราเจ้าต้องเฮ็ดให้ใจให้สงบ
เออ เออไปผู้เดียวน่ะ
ครับไปผู้เดียวเราต้องอยู่ผู้เดียวให้ได้เวลาไปเราก็ไปผู้เดียวถ้าอ้ายใจร้าย เราก็บ่ไปหม้องดีเดะ
เออ กินหยังแล้ว
พยายาม ฮะ
นั่งแต่กินข้าวน้ำเพิ่น เพิ่นได้มาให้กินก็ได้กินสิเราก็ยังโตเห็นนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละโตเห็นโตเบิ่งเพียง
เพราะว่าเรา
มันมีหยัง มันบ่มีหยังเด้อขยะ
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ดีอยู่เราเฮ็ดหยังบ่ได้ เพิ่นเอามาให้กินก็ดีแล้วเราบ่ต้องอิหยังดอก
เออมันก็ดีอยู่ เออ
ครับ
ก็ว่ามันบ่เป็นเวลา
ครับมันหั้นบ่เป็นเวลาเพิ่นก็สิยากเวียกนะอ้าย
เฮา เฮาบ่ได้กินข้าวกินยา
ครับเจ้าก็กินเอ็นซวนเด้
เห็นชั่วก็กินอยู่มันบ่อยู่ท้อง
นั่นล่ะกินจั่งซั้นล่ะก่อนเพื่อประทังชีวิต
กิน กินเหล้ามันก็กินยาบ่ได้เย็นชั่ว
ครับ
กินได้แต่เย็นชั่วซื้อยากินบ่ได้
ฮะกินได้ตัวเพราะว่าเอ็นชัวมันมีใย แล้วทีนี้เจ้าก็กินยาตามไปเลย
อืม อืม
เอ็นชัวนี่มันเฮ็ดให้กระเพาะเราซึมได้ง่ายเลย
อ่า
เพราะว่ามันเป็นนมที่เขาอันอันนั้นแล้วเขาอันนี้หยัง
อ่า
เขาเขาสกัดแล้ว
อืม
ร่างกายเราสามารถซึมไปได้ใช้เลยแล้วมันบ่แพ้กระเพาะ
อืม
กินเลยเราก็กินยาเลยก็ได้
มันได้ มันได้มาศพเขาแห้งไข่เนาะบอมเนาะ หลายหลายกองก็จุ่มพุ่มอยู่ เขามาโยนให้เสียละก้อนเสียละก้อนละก้อนละก้อนทบกันอยู่กองอยู่
ครับ
บนเอาไปไกลเพิ่น มื้อนั้นถุงยางบักใหญ่หนึ่ง
ครับ
มันกินได้ก็กินได้ซ้อนไข่
ครับ
วันนี้เพิ่นบ่ไปอุ่นให้ บ่ได้มาก็เอามาโยนให้ไว้
อืมเก็บของมึง
สินะ อ๋อ
ดูแลเจ้าของหลายผมก็บ่ได้อยู่นำโดนดอก
เออว่าเป็นหยัง
ครับ
เอามากินข้าวได้ไหม
ครับ
มีเรากินล่ะ
กินดอกอ้ายดูแลเจ้าของ
พอมีเรากินเด้
อย่าใจร้าย
โอ้ย ตัวเลขอะ
นะ
เจ็ดสามสิ
ครับ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นส่งมาให้ก็บ่ได้ลงให้เพิ่นเมื่อย
ครับ
หลายคนอยู่ ส่งเลขมาให้อ้าย
ครับ โอเค
ขอบใจหลายๆ
ครับ
ที่มาเล่นมาอ้าย
หายไปไว้อ้ายเดี๋ยวผมแวะมาเล่นนำดอกฮู้แล้วว่าบ้านอยู่ไส
เออ เออแวะมาเล่นน้ำเนี่ย
ครับเดี๋ยวสิ แวะมาเล่นนำดอก
มาก็เอากินมาให้น้ำเนี่ย
เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินมาให้นำดอกมื้อน่ะ
เอ้ยอย่าใส่บักพริกเด้อ เมื่อกินต้มปลา
ถ้าได้กินไปต้มปลา
บ่
เออเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาฝาก
ต้มปลาบ่ใส่พริกเอาจักหน่อยหนึ่ง
ต้มปลาคอถูกไหม
อืม บ่ต้มปลาหยังก็ได้
ปลานิ้นดิ
หยังก็ได้เบิดหัวแต่ว่าปลาเอาจะเอาอะไร
โอ้เจ้าบ่ทันได้กินติบางวัน
บ่
เออแค่นี้ละ
อยากก็บ่ได้กินดอกยอมเอ้ย
อ่ะ พอละลงลงคลิปพอละก็นี่ละ
เอา ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมอ้ายเด้อ
ครับ ครับเราก็มาบอกเลยความ
ครับบ่เอาเงินอ้ายไปซื้อก็ได้
บ่บ่เอา
ไปซื้อปลาเอาต้ม
บ่บ่บ่เอาไว้เถอะใส่ค่ารถ
ยายลุงแล้วต้มมาให้ แต่ว่าเราอยากให้กินไม่อยากให้กินแต่ว่า บอกว่าอย่าใส่บักพริกเด้อกินเผ็ดบ่ได้มันกรดไหลย้อนแล้วก็คนป่วยคนป่วย
บ่ต้มปลานี่ต้องใส่แต่ตะไคร้ก็พอ
เราใส่แต่บักพริกมาให้กิน บ่ว่าหนึ่งปลาก็ใส่บักพริก ต้มปลาใส่พริกบ่ เราสิให้เฮากินหรือว่าจะบ่อยากให้เฮากินได้กินให้แกอยู่
นี่ได้เข่าไหม
โอ้ยเอาไปกินแน่ข้าวแห้ง
เขาแห้งดีกัน
ก็ยังว่าข้าวแห้ง อันกินบ่มีแนวกินเลย
เออเออแค่นี้ละเดี๋ยวจะไปซื้อขนมปังมาให้เลย
เออเอา บ่เพิ่นสิเอามาให้อยู่
เออแค่นี้ละเพราะ
โทรบอกเพิ่นแล้วบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไม่อายดอก อืม
ครับ
อายก็เว้าไปแต่ต้มปลาก็บ่ต้อง
เพราะเราเพราะเราผมจะดังบน
บ่ต้องซื้อนะต้มปลาแล้วสั่งบอมเด้อ
ครับครับ
บ่ต้องเฮ็ดมาเด้อเพราะว่าอ้ายเว้าหยอกซื่อๆ เออ
เออสมมติเฮ็ดมาให้อยู่หรอก
เพราะว่ามันมี
ตามที่จริง
มันมีคนที่เฮ็ดให้อยู่
นมถั่วเหลืองเดี๋ยวกินบ่ที่ผมซื้อมาให้
อยากกินแต่มันไออยู่คืนนี้มันไอก็เลยบ่กิน
โอ้มันมันเนาะ เออว่าเป็นไง
ไอนางทั้งนอกไอก็ขอเขาบางหนึ่ง
ครับก็นี่แหละเจ้าเซาเซาไทยเลย
อ่า เอาแค่นี้ล่ะขอบคุณอะไร
เจ้าเราก็ลงตัวเลข